สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะแดดแง่แง่แตกหน่อยพี่น้องนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่ง L40 นะครับผม พอดีลูกค้าสอบถามเขามาว่า เอาเป็นรถปี หน่อยๆแต่ว่าดาวน์ต่ำๆได้บ่ว่าซั่น มาเบิ่งคันนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับผม คือลูกค้าอยากได้แบบดาวน์ต่ำๆนะครับ ผมดาวน์ต่ำๆแล้วก็ราคางวดถึกๆจังซี่นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งคันนี้เอาไปเบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อไป เข้าไปเบิ่งคันนี้เลยนะครับ ผมเนาะ L4018SP นะครับ สวยๆนะครับ ผมตัวนี้สวยๆเดิมๆสภาพนางฟ้านะครับ สภาพนางฟ้าเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 65 นะครับ ผม รถ กะคันบ่นับปีนี้ก็รถ 2 ปีพี่น้องนะครับรถ 2 ปีใช้งานอยู่ประมาณ 2,500 นะครับ 2,500 ชั่วโมงนะครับ ราคาเงินสดกะบ่แพงพี่น้องราคาอยู่ที่ 420,000 ครับคันนี้เนาะ ตัดสดนะครับ เซลล์รักจัดให้นะครับผม 420,000 บาทพร้อมใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง นะครับ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง รั่วซึมนะครับ ห้อยหัวห้อยหยังนี่ก็คันแม่นลูกค้าจองแล้วก็ตรวจเช็คสภาพให้คือเก่านะพี่น้อง ตรวจเช็คสภาพให้เหมือนเดิมนะครับ ดาวน์ 35,000นะครับ ดาวน์ถูกๆเลยคันนี้นะครับ เดิมๆยางหน้ายางหลังเดิมๆนะครับผม 35,000 บาทนะครับ ผ่อน 6 ปีนะครับผม งวดน้อยก็2,000คือเก่านะครับงวดใหญ่กับประมาณ งวดใหญ่ประมาณ79,000พี่น้องคันนี้นะครับผมงวดน้อยงวดใหญ่บ่ฮอดแสนนะครับบ่ฮอด80,000นะครับ79,000นะครับผ่อน 6 ปีนะครับผมหรือว่าอยากได้รายเดือนก็เดือนละ7-8,000ก็ได้นะครับ72งวดนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจคันนี้ก็ สามารถ ทักไลน์นะครับ ผมสอบถามเซลล์รักได้นะครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สนใจรุ่นใดก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับผม มีให้เลือกหลายให้ชมหลายหลายรุ่นนะครับ หลายคันนะพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่านี่เซลล์รักยกตัวอย่างให้เบิ่งคร่าวๆซื่อนะครับผมเนาะ สวัสดีครับ